สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่ลำจะพามาจัดแจกันดอกไม้แบบง่ายสำหรับมือใหม่หัดทำค่ะ มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ วัสดุก็มีดังนี้ค่ะ โอเอซิส แจกัน ใบขนุน กรรไกร ดอกแอสเตอร์ ดอกมัม และดอกคัตเตอร์ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรานำโอเอซิสมาตัดให้พอดีกับแจกันค่ะ โดยนำแจกันคว่ำลงนะคะ ให้เป็นรอยของกลมๆของแจกันค่ะ จากนั้นให้เรานำคัตเตอร์นะคะ มาตัดโอเอซิสออกค่ะ ถ้าแจกันใบเล็ก ให้เราตัดครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้พอดีกับแจกันค่ะ แล้วให้เราตัดเป็นวงกลมนะคะ ตามรูปทรงของแจกันค่ะ อันนี้เราจะตัดเฉลียงลงนะคะ เมื่อเราตัดโอเอซิสเสร็จแล้ว ให้เรานำมาใส่แจกันค่ะ โดยใช้มือกดเล็กน้อยค่ะ ให้โอเอซิสพ้นขอบแจกันเล็กน้อยนะคะ แล้วให้เรานำน้ำสะอาดมาเทใส่โอเอซิสค่ะ ให้โอเอซิสมีความชุ่มชื้นค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เรานำดอกไม้มาปัก ดอกไม้ของเราจะได้สดชื่นอยู่ค่ะ ก่อนเริ่มปักดอกไม้นะคะ ให้เรานำใบขนุนหรือใบอะไรก็ได้ค่ะ มาปักเป็น background ก่อนนะคะ วิธีปักใบขนุนนะคะ ใบแรกเราปักให้สูง แล้วใบที่2ที่3ให้เราปักเท่าๆกันค่ะ ใบที่4ที่5ก็ให้เราปักลดหลั่นกันลงมาค่ะ โดยใบที่4ที่5ทั้ง2ด้านจะต้องปักให้เท่าๆกันค่ะ ใบขนุนที่เราเก็บมาถ้าจะให้มันวาวนะคะ เราก็ต้องใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดให้สะอาดก่อนค่ะ ใบที่6ที่7ให้เราปักลดหลั่นกันลงมานะคะ โดยใบที่6ที่7จะต้องปักให้เท่ากันค่ะ ใบที่8ที่9ให้ปักเฉลียงลงนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ แบบนี้นะคะ ใบที่10ก็ให้ปักลงมาค่ะ ใบที่11ให้เราปักต่ำลงมานะคะ ให้ปักเหมือนรูปวงกลมค่ะ แต่ด้านหน้าจะต้องปักต่ำๆนะคะ เราปักผ่านไป 11 ใบแล้วนะคะ ใบสุดท้ายเราก็จะปักพอดีกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำดอกเอสเตอร์มาปักด้านบนนะคะ อันนี้จะปักสูงกว่าเพื่อนนะ อันที่2ก็จะปักลดหลั่นกันลงมาค่ะ อันที่3ปักเท่ากันกับดอกที่2ค่ะ ให้ความสูงพอดีกันนะคะ เว้นระยะห่างให้เท่ากันค่ะ ดอกที่4ที่5เราก็ปักลดหลั่นกันลงมาค่ะ เว้นระยะห่างเล็กน้อยนะคะ ดอกที่6ก็จะปักลดหลั่นกันลงมาค่ะ ดอกที่7ก็ปักต่ำนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วให้เรานำดอกเอสเตอร์มาปักตรงกลางค่ะ ประมาณนี้นะคะ การจัดดอกนะคะ ถ้าเราเห็นว่าดอกไหนยังไม่สวย ก็ให้เราเริ่มขยับดอกได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วให้เราเลือกใช้ดอกสีขาวมาปักล้อมรอบดอกสีชมพูนะคะ จะทำให้ดอกไม้ของเราเด่นชัดขึ้นค่ะ สำหรับดอกไหนที่เราว่าดอกใหญ่เกินไปแล้วก็เก็บออกแล้วก็นำมาปักใหม่ก็ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้จัดช่องไฟให้พอดีกันค่ะ ขยับให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้เรานำดอกคัตเตอร์นะคะ มาปักด้านบนค่ะ ปักแซมตรงกลางระหว่างดอกสีชมพูนะคะ อ๋อ เมื่อกี้ใบขนุนหล่นค่ะ เราก็ปักไว้ ดอกคัตเตอร์สีขาว เราก็จะปักล้อมรอบดอกเอสเตอร์ค่ะ ที่เราเลือกใช้ใบขนุนในการทำ background นะคะ เพราะว่าใบขนุนจะไม่เหี่ยวง่ายค่ะ แล้วก็สีสวยสดด้วยค่ะ เพื่อนๆก็ทดลองนำไปใช้กันได้นะคะ ที่เราใช้ดอกคัตเตอร์ล้อมรอบดอกเอสเตอร์ก็เพราะว่าจะให้ดอกไม้แจกันเพิ่มความน่ารักขึ้นค่ะ เพื่อนๆก็ทดลองนำไปใช้กันได้นะคะ นี่ค่ะ จะน่ารักขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการจัดดอกไม้แจกันแบบง่ายสำหรับมือใหม่หัดทำสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ Rammy DIY ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>